ดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคน ไม่ใช่แค่ล่าเห็ดนะครับ ปลากะล่าเป็นเด้อ นะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ดในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ และทีมงานของ นักล่าฟิล์มนะครับ ค่ายนักล่าฟิล์มนะครับ ช่วงนี้ดาราติดโควิดนะครับเลยบ่มี เลยบ่มี พวก เด็กๆนะครับ นำโดยพี่มาร์ค พี่มิวสิก น้องแก้มน้องโชว์นะครับ ขอฝากไว้นะครับสำหรับค่ายนักล่าเห็ดนักล่าฟิล์มนะครับ ค่ายนักล่าฟิล์มนะครับ ถ่ายทุกอย่าง กับนี่คือปลาชะโดนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับนักล่าเห็ด Channel นะครับ ทุกชมรม นะครับทุกบ้านทุกหลัง ที่มาให้กำลังแรงใจ ปลาชะโดนะครับนี่ประมาณสามโลนะครับ บ่ใหญ่บ่คือตอนผมได้งวดก่อนนะครับเนาะที่จับกัน ตัวนั้น เจ็ดกิโลนะครับเนาะเจ็ดโลสองนะครับตัวนั้นอันนี้สงสัยจะเป็นลูกมัน กำลังเป็นหนุ่มเป็นบ่าวเป็นสาวนะครับ สดๆนะครับ สดๆเลยนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นแบบใด <coughs> เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับปลาชะโดเฮ็ดหยังกิน เอามาทำเมนูอะไรมันถึงจะอร่อย ครับก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับผู้ที่เคย ทานนะครับปลาชะโดเนาะ ปลาชะโดนี่เป็นปลาที่พันธุ์ ดุนะครับโหดร้ายนะครับ ถ้าได้มีอยู่หนองใดนี่ ระบบนิเวศนี่หายเบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่นะครับมันจะกินอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเห็นบ่ทาง ประเทศอื่นนะครับเพิ่นจะกำจัด ปลาชะโดปลาช่อนนะครับบ่ให้อยู่นะครับ เพราะว่ามันไปทำลายระบบนิเวศนะครับเนาะ ในที่นั่นๆนะครับเพราะว่ามันจะกินบ่เลือกนะครับ เอาล่ะครับ ผู้ใดมี ผู้ใดมีหยังจะถามก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ เกี่ยวกับเมนู ว่าปลาชะโดเฮามาทำอะไรกินมันถึงจะอร่อยเนาะ เม้นไว้ใต้คลิปได้เด้อครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมให้เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับนักล่าเห็ด Channel ก็ขอขอบคุณ ทุกคนล่ะครับที่อยู่ในประเทศ เหนือกลางออกตกนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นักล่าก็จะลงนะครับ เพราะว่าผมจะได้ นะครับ ก็เอื้อนหยังก็ คั่วนะครับภาษาภาษาอีสานเพิ่นว่าจะได้คั่วนะครับ เพื่อเราจะมาต้มกันเนาะครับเนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เด้อ เนี่ยดูชัดๆหน่อย เวลาได้มานะครับเนาะ เวลาได้ปลาชะโดมา มันเป็นหยังเราไปห้ามไปจับปากมันนะครับ ห้ามจับปากมันเด็ดขาดนะครับ ฟันมันคมมากนะครับ ฟันคมมากนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ อ่าขอลงคลิปเพียงแต่ตัวนี้ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ